บรรยากาศพ่อค้าแม่ขายต่างนำสินค้าออกมาวางจำหน่ายกันอย่างมากมาย ในงานวันปัจฉิมนิเทศค่ะ พ่อค้าแม่ขายในเขตเทศบาลนครแม่สอด ได้มีการนำสินค้าออกมาวางจำหน่ายในงานวันปัจฉิมนิเทศ โดยสินค้าส่วนใหญ่เป็นจำพวกลูกโป่ง ตุ๊กตา ช่อดอกไม้ และป้ายสะพายคล้องลำตัว นำมาวางจำหน่ายกันบริเวณด้านหน้าโรงเรียนสรรพวิทยาคม เป็นอีกสถานที่หนึ่งในเขตเทศบาลนครแม่สอด ที่พ่อค้าแม่ค้าต่างหาทำเลทอง ขายสินค้ากัน ผู้ขายเล่าให้ฟังว่าในปีนี้ได้หารูปแบบการนำเสนอสินค้าใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมา เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าได้คัดสรรกัน แต่ราคาของสินค้าต่างๆที่นำมาวางจำหน่ายนั้น ยังคงเริ่มต้นที่ราคา ยี่สิบ บาท จนถึงราคาประมาณ สองร้อย บาท เพื่อเป็นการปรับให้เข้ากับยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองในเวลานี้